ในช่วงเช้าวันนี้นะครับในช่วงเวลา 9:52 น.สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจตชุนเพมาวังชุกแห่งภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้นะคะด้วยทรงเคารพรักและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบกนิกรชาวไทยด้วยพระราชฤทัยตั้งมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและชาวโลก ทั้งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2559 สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซลนำเกวังชุกทรงเป็นพระประมุขต่างชาติพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเมื่อปี 2560 ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกเพื่อส่งเข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสะท้อนถึงน้ำพระราชฤทัยและพระราชไมตรีของทั้งสองพระราชวงศ์ที่มีความผูกพันแน่นแฟ้น สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซลนำเกลวังชุกแห่งภูฏานเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยหลายครั้งครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมารทรงเชิญคณะโครงการหลวงไปเยือนราชอาณาจักรภูฏานต่อมาทรงตั้งโครงการหลวงภูฏานขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2555 โดยมีโครงการหลวงของไทยเป็นต้นแบบภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการสนับสนุนการสาธิตเทคโนโลยีการผลิตไม้ดอกและพืชสวน อีกทั้งร่วมพัฒนาโครงการหลวงภูฏานให้เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งพักผ่อนเชิงเกษตรแก่ประชาชนชาวภูฏาน เมื่อครั้งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซลนำเกวังชุกแห่งภูฏานดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งภูฏาน ทรงเป็นหนึ่งในพระราชคันตุกะที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปีพุทธศักราช 2549 หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยหลายครั้ง เพื่อทอดพระเนตรสวนดอกไม้ของภูฏาน ภายในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2549 ที่จังหวัดเชียงใหม่ และในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย สภามหาวิทยาลัยรังสิตได้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาดุษฎีศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชา ปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ในพิธีประสาทปริญญาประจำปี 2549 ในโอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าอยากจะขอแบ่งปันความคิดและความรู้สึกของข้าพเจ้าแก่ทุกคน ข้าพเจ้ามีโอกาสเดินทางไปหลายประเทศ ได้สังเกตว่าอนาคตของแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไร จะประสบผลสำเร็จและมีความยากเย็นแค่ไหน ข้าพเจ้าสามารถเรียนรู้และได้ความรู้จากทั้งประชาชน วัฒนธรรม และประสบการณ์ ของประเทศที่ข้าพเจ้าเดินทางไปเยือน ข้าพเจ้าไม่ใช่คนเก่ง จะพยายามยืนอยู่บนความคิด และความเป็นเหตุเป็นผล ด้วยการสื่อสารกับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะกับเยาวชน ข้าพเจ้าได้พบปะเยาวชนไทยหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าพวกเขารักประเทศไทย มีความเป็นเอกภาพ และมีความฝันของตนเอง ซึ่งข้าพเจ้าหวังว่าเยาวชนของภูฏานจะมีคุณสมบัติเหมือนเยาวชนของประเทศไทยด้วย ในโอกาสที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาร่วมงานเฉลิมฉลอง ในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพเจ้าได้เห็นประชาชนของไทย แสดงความจงรักภักดีและเสียสละแก่พระมหากษัตริย์และประเทศของตน ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นหัวใจสำคัญของประชาชนคนไทยในการป้องกันประเทศอีกด้วย นั่นเป็นพระราชดำรัสของกษัตริย์จิกมี่นะคะ ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยค่ะ เรากลับมาดูบรรยากาศภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกันนะคะ หลังจากที่สำนักพระราชวังได้ออกประกาศเรื่องการถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ก็ได้มีคณะทูตานุทูตจากหลายประเทศ รวมทั้งประชาชนประสบนิกรชาวไทยจากจังหวัดต่างๆ เดินทางมาถวายความอาลัย โดยได้ขอความร่วมมือผู้ที่จะเดินทางไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ สุภาพสตรีขอให้นุ่งกระโปรง หรือว่าสามารถขอรับบริการผ้าถุงได้ที่จุดบริการยืมคืนผ้าถุงค่ะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ สำหรับพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เป็นพระฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2535 ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง